มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้ แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel กับเกม Sword Art Online Unleash Blading นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตู้มีเข้ามาใหม่นานแล้วนะครับ แต่ผมเองตอนแรกคิดว่าผมจะไม่เปิดนะครับ แต่พอเห็นทุกวันแล้วผมรู้สึกว่าผมอดใจไม่ไหวกับความน่ารักของตู้นี้นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นใครนะครับ แล้วก็มีความน่ารักขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ eydis นะครับ ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ น่ารักจริงๆครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะเปิดแค่หนึ่ง multi นะครับ แล้วลองดูว่าผมจะได้ภายในหนึ่ง
お待たせいたしました。
multi หรือเปล่านะครับ
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
ไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยครับ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。 System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
โอ้โห มีไฟตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ประตูฟ้า โอ้ yes
私に任せて。さっさと終わらせるわよ。この後一緒にお風呂に行かない？洗いっこしましょう。
เพื่อนๆครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมจะได้มาตั้งแต่ตัวละครแรก multi แรกเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวละครใหม่ตู้ใหม่ eydis นะครับ แค่ multi แรกก็มากันเลยนะครับ โอ้โหผมยังคงดวงดีอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน